นี่ ปึ๊บ บวย
เอาดีๆนะแม่
โซโซโซบวย เอาไหม
ไม่
มันต้องมีสักคนเอาสิ ดูค่ะบวยสิ ค่ะบวยเอาไหม
เอา
เจ้าก็เอา
ไอ้หนูทำอะไรกันน่ะ
ขอครั้งหนึ่งได้ไหมพี่ เดี๋ยวหนูแบ่งให้เมื่อกี้หนูได้ตอนเมื่อกี้หนูได้นะพี่
ไม่ต้องมาแบ่งไม่ต้องมาปิดปากเจ้าหน้าที่เลย มึงนั่นแหละตัวดีอีเนี่ยเป็นเจ้ากูเห็น เอาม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 า นี่เลยแหมมึงคิดว่ามึงตัวเล็กนักเหรอฮะมานั่งซุกอะไรอยู่ตรงนี้
โอ๊ยพี่หนูนอนอยู่ พี่มาจับหนูทำไม
นอนอะไรอย่ามาหลอนอีนี่ก็ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโอ๊ย
พี่มาจับหนูข้อหาอะไรเนี่ย
รู้ไหมว่าการเล่นการพนันอ่ะมันผิด ไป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 อ้าวสองคนนะ
ใช่
อยู่ใต้โต๊ะนี่เองแหม ตัวเล็กกระทัดรัดชนะ
ออกมานี่แหละ
เฮ้ยไม่ไป
มานี่
จับหนูเหรอจับหนูทำไมหนูไม่รู้เรื่องหนูเดินผ่านมา
ถ้าไม่ทำผิดก็ไม่ต้องกลัวนะเธอ
หนูไม่ไป แม่รออยู่บ้าน
ไม่ได้ทำผิดจะหลบทำไม
ไม่ได้ทำผิดจะหลบทำไม ไม่มีอะไรนะน้องพี่แค่กันว่าไม่ให้น้องหนีไปเท่านั้นเองไปนั่งคุยกันบนโต๊ะดีๆกันไป เออ อ่ะมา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  จะมานั่งหน้าเศร้าหน้าหงอยทำไมไหนชื่อเสียงเรียงนามอะไรเหรอพวกเธออะฮะ อีเสื้อดำก่อนชื่ออะไร
พลอยค่ะ
พลอยอ้าวที่นั่นแหละอีเสื้อฟ้า
น้ำค้างค่ะ
อ้าวแล้วเธอละชินจัง
กุ๊กกิ๊กค่ะ
กุ๊กกิ๊กชื่อน่ารักเชียว แล้วไงมาเล่นพงเล่นไพ่รู้ไหมว่ามันเป็นโหนี่บ้านใครเนี่ย
บ้านเจ๊แหละ
อ้าวแล้วผู้ปกครองไม่อยู่เหรออายุเท่าไหร่กันเนี่ยฮะ
16ค่ะ แม่ไปกินเหล้าอยู่ซอยข้างๆค่ะ
โอ้โห ชีวิตแม่งดีมากเลยครอบครัว ครอบครัวก็กินเหล้าแล้วพ่อไปไหน
พ่อติดคุกค่ะ
โอ้ยชีวิตแต่ก็ยังมีบ้านหลังใหญ่โตทำงานทำการอะไรล่ะครอบครัว
ก็เปิดบ่อนอยู่ที่นี่แหละค่ะพี่เอามาจับหนูทำไมอะ
ก็ได้รับข่าวรับแจ้งมาจากชาวบ้านแถวนี้ว่ามีการเล่นไพ่กันอยู่ในบ้านแห่งนี้เสียงก็ดัง แล้วมันไม่ได้เล่นธรรมดามีเงินมียาเสพติดกันบ้างไปเนี่ย
ไม่มีหรอกพี่
อ้าวแล้วถ้าเป็นเจ้าของบ้านอีพลอยแล้วพวกเธออ่ะเป็นเพื่อนเขาเหรอ แล้วรู้ไหมว่ามันผิดกฎหมายเนี่ยมาเล่นไพ่
ก็ต้องหาตังค์นี่คะ ไปประกันตัวพ่อค่ะ
โอ้แล้วคิดว่ามันจะพอเหรอแล้วพวกเธอสองคนเนี่ยไอ้ที่เหลือเนี่ยทำการทำงานอะไรฮะแล้วจะเอาเงินจากอีสองตัวเนี่ยเหรอแล้วไปประกันพ่อของเธอเนี่ยนะ
อืม
อ้าวไหนเล่าชีวิตแต่ละคนมาสิ
พ่อหนูแบบว่าเลิกกับแม่อะพี่แล้วแบบหนูก็อยู่กับแม่ใช่ไหมมันก็เหงาอ่ะหนูก็ต้องมาอยู่กับเพื่อนบ้างปะ ก็แบบมาหาอะไรทำกันสนุกสนุกเองอ่ะพี่จะมาจับพวกหนูทำไม
ก็พี่ก็ได้รับแจ้งมาจากชาวบ้านเออมันก็ต้องเป็นหูเป็นตารักษาประชาชนเอาไว้เผื่อมาทำอะไรไม่ดีแล้วยิ่งเป็นเยาวชนอย่างเงี้ยอ่ะแล้วอีชินจังล่ะ
หนูขอตังค์แม่มาซื้อขนมแล้วก็เดินผ่านมาเขาก็เรียกหนูหนูก็เลยมา
ขามันขาดนะคะก็เลยเรียกน้องเขามา
ก็เลยมาเพราะว่าเห็นเขาไม่มีใคร เล่นกันเหงาเหงา
พ่อแม่หนูอ่ะแยกทางกันตั้งแต่หนูยังเด็กแหละ แม่หนูอะก็ทำงานงกงกงกให้หนูอยู่บ้านคนเดียวอ่ะพี่มันก็ต้องเหงามันก็ต้องมีสังคมเพื่อนเป็นธรรมดาไหม
และไอ้สังคมที่ว่าทำไมไม่เลือกสังคมดีๆมันเลือกสังคมเล่นไพ่แล้วพวกเธออายุยังน้อยอายุ16อยู่เลยยังเป็นเยาวชนไม่ไปเรียนไปทำเล่นกีฬาอะไรล่ะ
ก็หนูไม่มีตังค์แม้กระทั่งเรียนหนังสืออะพี่แล้วหนูจะไปทำอะไรได้
เดี๋ยวนี้เขามีเรียนฟรีจะเธอไปหาข้อมูลเอาบ้าง
แม่หนูเขาไม่สนใจหรอก
นะ หรือเธอไม่ต้องการอยากจะเรียนเหรอ
ก็ต้องการพี่แต่แม่หนูเขาไม่สนใจอะไรเลยอะ
ไม่เป็นไรพวกเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะส่งพวกเธอไปมูลนิธิเขาก็จะมีการดูแลช่วยเหลือในด้านการศึกษาที่อยู่แล้วก็รายได้ต่างๆไม่เป็นไรถ้าพวกเธอต้องการจริงๆก็มาบอกพวกพี่ได้เราก็ช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้วนะอ่ะแล้วแม่เธอเขาอยู่ไหนล่ะ
แม่หนูเขาก็ทำงานนี่แหละพี่
ขายอะไรทำอะไร
ทำงานบริษัทนี่แหละพี่กลับกว่าจะกลับบ้านมาหนูก็ต้องอยู่คนเดียวที่บ้านหนูก็ต้องดูแลตัวเองไหม
อ๋ออ่าอ่าอ่าก็คือครอบครัวไม่มีความสุขไม่อบอุ่นว่างั้นเอาแล้วพ่อไปไหนอ่ะ
พ่อหนูเขาก็แต่งงานมีเมียใหม่ไปแล้ว
แม่หนูกับพ่อหนูเขาชอบทะเลาะกันค่ะแบบว่าแม่หนูก็ต้องขายของแต่เช้าทีเนี้ยพ่อก็ชอบไปกินแต่เหล้าหนูก็เลยเห็นแล้วหนูก็เบื่อเขาชอบทะเลาะกันแล้วเขาก็ชอบมาโวยวายใส่หนูหนูก็เลยขอตังค์แม่มาซื้อขนมแล้วก็มาเจอเขาก็เรียกหนูมา
อืมก็คือชีวิตก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายก็แค่นี้
แต่มันก็น่าเบื่อนะพี่อยู่บ้านน่ะเขาก็ชอบทะเลาะกันพ่อก็เมาแล้วก็ชอบไปหาเรื่องแม่ตลอดเลย
เอาแล้วไม่แจ้งความแจ้งตำรวจล่ะจะเอาพ่อแยกออกมาไหม
อืมหนูก็รักพ่อสิ
อ๋อเนาะความรักอ้าวแล้วยังเรียนอยู่ไหมเนี่ย
ไปโรงเรียนค่ะ
แต่
แต่วันนี้ไม่ไป
โอ้ก็คือว่าเกเร เนาะเอา ชาวบ้านเขาแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเนาะเราก็รับแจ้งแล้วก็ทำตามหน้าที่เดี๋ยวจะพาพวกน้องเนี่ยไปสถานีตำรวจแล้วก็ไปคุยกัน โอเคไหมเพราะว่าเนี่ยหลักฐานอะไรมันก็ โอ้มีเงินมีอะไรด้วยพี่ก็ทำตามหน้าที่ถ้าเกิดพี่ไม่ทำแล้วปล่อยน้องตอนเนี้ยพี่ก็จะมาซวยเองพวกพี่ก็จะซวยเดี๋ยวเจ้านายพี่ก็ต้องด่าอ่ะตอนนี้ก็มาทำแผนรับประกอบการรับสารภาพเนาะ ก็คือชี้จุดว่าทำอะไรตรงไหนบ้างอ้าวเธอก่อน
หนูเหรอ
เล่นเออเล่นอะไรตรงไหนแล้วก็ชี้
อืมเล่นตรงนี้
นั่งชี้ อ่ะชี้อ่ะเล่นตรงนี้นะ แล้วก็มีไพ่กับอ่ะเล่นไปสักกี่นาทีกี่ชั่วโมงล่ะ
หกแล้วค่ะ
6 ชั่วโมง
ใช่หนูกำลังได้เลย
อ่ะคนไหนคนไหนได้คนไหนเสีย
หนูได้ค่ะหนูได้เลย
เป็นเจ้าก็ต้องได้เนาะเอาคนอื่นก็เสีย
เสีย
โอ้ยอีนางนี้ก็น่าสงสารเอาเงินมาซื้อขนมยังมาเสียไพ่อีกอ่ะอีพลอยชี้ จุดทำอะไรตรงไหนบอกเจ้าหน้าที่ด้วย
หนู ตั้งวงตรงนี้ค่ะนี่กระเป๋าตังค์หนูค่ะนี่ที่นั่งหนูตามเมื่อกี้ปอกแปดค่ะ
อืม อ๋อเอาน้ำค้างอ่ะ
หนูก็เล่นตรงนี้ด้วยกันนี่แหละพี่ไม่ได้ไปเล่นตรงไหนหรอก
อ่าชี้จุด อ่ะเล่นตรงนี้นะ ไม่ได้ไปไหนอ่ะแล้วก็มีอุปกรณ์มีอะไร กระเป๋าตังค์ตัวเองนะเอาชี้ชี้
นี่กระเป๋าตังค์หนู
อ่ะโอเค อ่ะลุกมาแต่ละคนว่า อ้าวไหนให้ดูพื้นนะว่านี่มีไพ่นะอ่ะชี้ให้หมดจะชี้ อ่านี่มีไพ่ก็คือกระจัดกระจายอยู่บนพื้นอ้าวไหนคนแรกที่โดนตำรวจจับแล้วมาจับตรงไหน
จับตรงนี้ค่ะหนูยังไม่ทันซ่อนจ๋าก็รวบหนูแล้วค่ะ
อ๋ออ้าวแล้วคนต่อไปอ่ะ
หนูแอบอยู่ตรงเนี้ยพี่
อ้าวไปชี้จุดเลย อ้าวแอบอยู่ตรงนี้คิดว่าเขาไม่เห็นหรือไง อ่าที่ซ่อนของน้ำค้างนะตรงนี้ก็คือหนีไปไหนไม่ได้ขึ้นไปไหนก็ไม่ได้ออกไปไหนก็ไม่ได้เนาะตำรวจก็มาดักรออ้าวแล้วไอ้คนสุดท้ายอ่ะ
ของหนูอยู่ใต้โต๊ะค่ะ
ใต้โต๊ะไหนใต้โต๊ะยังไง อ่ะนั่งยองแล้วก็ชี้เลย อ่ะอยู่ตรงนี้นะคนสุดท้ายอยู่ใต้โต๊ะอ่ะโอเคแล้วเดี๋ยวพี่จะพาน้องไปสถานีตำรวจแล้วก็เรียกผู้ปกครองมา อาจจะไม่ได้โดนจับไม่ได้โดนปรับอะไรแต่ว่าว่ากล่าวตักเตือนเพราะยังเป็นเยาวชนอยู่อายุเท่าไหร่ไม่ถึง18ก็คืออายุ16เนาะอ่ะแล้วเดี๋ยว ก็ไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นทรงขึ้นศาลไหมแต่ว่าศาลท่านเขาก็จะปล่อยแหละเพราะยังเป็นเยาวชนอยู่นะทุกคนออกไปเลยจ้ะเดี๋ยวมีรถตำรวจรออยู่ หน้าบ้านนะ เออแล้วก็ไปบอกพ่อบอกแม่บอกครอบครัวด้วยนะว่าให้ทำตัวดีๆ เปิดไปเลยจ้ะ